สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ อยู่กับแม่ป๊อป น้องอลิน อยู่ที่ โรงเลี้ยงช้างสิบทิศนะคะ โอ้ยแม่ป๊อปเล่นดินใหญ่เลย แก้มบุ๋มไม่ต้องไป ลูกนี่ก็ห้าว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 คักห้าวนี่
ฮาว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 
วิ่งอย่างเดียว เออ โอ้ย แม่ก็เล่นดินลูกก็นอนกลิ้งกับดินนี่แหละอะ เฮ้ยดู ดื้อจริงๆซนจริงๆเลยนี่
ขับรถไปแล้วหรอ
ตัวเล็กๆนี่ซนโอ้มาแล้วมาหาพี่ปั๊มมี่แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้น้องปั๊มมี่อยากสัมผัสโอ้น้องแก้มบุ๋มวิ่งมาจะทันไหมนี่ จะทันไหมนี่โอ้ น้องปั๊มมี่ได้สัมผัสนานแล้วโอ้น้องแก้มบุ๋ม
ไปเลยไปเลย
โอ้ยมาไม่ทัน มาไม่ทันก็ไปแล้วโอ้ยน้องแก้มบุ๋มวิ่งมาไม่ทันเลย
เวลามาสายต่อไป
โอ้ยว่าจะได้จับสักหน่อย
แค่ผมได้จับเก็บออก
นี่เขาช่วงคืนเขาก็ก่อฟืนให้นะคะนี่ นี่
ช่วงกลางคืนอยากมาดู
ฝั่งทางนู้นก็มี
ให้เขา
นี่กินนมแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ดีโพ
<laughs>
สดีโพส
กินนมให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่
ตลาดก็ดีโปโต
น้องแก้มบุ๋มรออยู่นะคะนี่ เราไม่รู้น้องอลินจะไปทางไหนนี่เดี๋ยว ไปทางไหนน้องแก้มบุ๋มวิ่งตาม อยากจับมาก
ห้ามวิ่งตามนะมาทาง
<laughs>
จะไปทางอื่นไม่ได้วิ่งตาม
โอ้ กินนมได้แล้วนะคะนี่กินได้นานด้วย
แต่พี่อามี่อ่ะ จับได้ฟังจับได้1 2 3 3 3
จะไปทางไหนเนาะเดี๋ยวให้เขาเติมพลังก่อน เดี๋ยวได้วิ่งรอบคอกแน่นอน ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นไพรสมใจนะคะตกมันอยู่
ตกมันแต่งาเหมือนกับพายสิริมงคลมาก หน้าตาก็เหมือนกัน แล้วแฝดกันหรือเปล่าเนี่ย
ตกมันอยู่นะคะ เอออิ่มแล้ว
มาลิน
ไปทางไหนดีเนาะ <laughs> โอ้ เออเออ น้องแก้มบุ๋มเรียกน้องแก้มบุ๋มเรียก มาหาแก้มบุ๋มน้อยพอเขาได้นอนหลับ
อลินมาทางนี้
เออ <laughs> โอ้ไม่ไปแล้วนุ่น โอ้โอ้ <laughs> อยากเล่นแต่กับควานนี่แหละโอ้ยดู โอ้ยอยากจะกินนมควาน <laughs> ไม่ใช่เขาอยากจะช่วยกวาด เออเห็นไหมนะเด็กอีกหน่อยจะแย่งคลาดแล้วนะ
มามาลิน
โอ้โอ้มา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 
มามา มา อาลินมานี่ อาลินอาลิน
เออ <laughs> โอ้ยเหนื่อยแล้วนั่งลงก่อน ยืนนานแล้วเขาว่า โอ้ อืม
อาลินจูเน่อาลิน
เออจูเน่จูเน่โอ้ยกินนมอีกก่อนเขาว่า อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ดูด โคลนเต็มตัวเลย <laughs> โอ้คันตูดคันตูดคันดากแม่ขอถูหน่อย คงไม่หนาวหรอกนี้วิ่งทั้งวันไปอีกแล้วไป <laughs> ไปแล้วไปไหนไปไหน
โอ้ยอาลินหนูยังปีนไม่ได้
เออน้องแก้มบุ๋มรอนานแล้วนี่ แก้มบุ๋มรอนานแล้วเมื่อไหร่จะมาทางนี้
อาลิน
ดูเด็กๆอยู่คนละฝั่งเลยนะคะดู
อาลินอาลินอาลิน
เออ
อาลิน
โอ้ <laughs> เขาเป็นช้างไม่ได้เป็นหมามึงจะเรียกเหมือนหมา
อาลิน
<laughs> โอ้ไม่สนใจหรอกนุ่นเขากินนมอยู่นุ่น โอ้ย
กินนมข้างหนึ่งอยู่
เออกินนมอีกคนละฝั่งเลย อ๋อสวัสดีว่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ ดีใจไหมวันนี้ได้มาหาน้องอลิน
ดีใจมากมาก
ดีใจมาก
ดีใจที่สุดในโลกเลย
ๆโอ้ดีใจที่สุดในโลก
กูดสระอก็ได้ปองโต
เอออาปากอาปากอีกแล้ว อือหือเสียงดูดนม
มานี่
ไม่กินไม่หิวไม่รู้จะกินทำไมฮะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โอ้ยไม่มาหาพี่แก้มบุ๋มเลยนี่
มาเร็วเร็ว
เออมาเร็วๆ
เร็ว เร็วเร็วเร็วเชียร์จ้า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  เชียร์อยู่นานนี่ พูดสารเรนกัน โตโต พูดสาร
โอ้ไปแล้วนู่นเขาเห็นควานเข้ามานะคะนู่น เห็นควานช้างมาวิ่งไปหาเลย วิ่งไปหาเลย ไปบะน้องแก้มบุ๋มไปบะนุ่นทางนู้นได้จับนุ่น เห็นไหมพี่ปั๊มมี่ได้จับแล้วนั่นเห็นไหม นั่น น้องแก้มบุ๋มวิ่งไปแล้ว โอ้ โอ้ รอเวลานี้มานาน โอ้ พอน้องแก้มบุ๋มไปถึงวิ่งหนีเลย มานี่จ้า มานี่ น้องแก้มบุ๋มไม่ได้จับเลย อุตส่าห์วิ่งไป โอ้ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ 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 ได้จับแล้ว โอ้ ดีใจ เอา โอ้ จุ๊บ ก็จับหัว เอาลำปามแล้วลำปามแล้ว ลำปามแล้วนกอลินลำปามแล้ว โอ้โห ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว โอ้ เต้นให้ลูกช้างดู ไม่มีคำบรรยายเลยน่ารักน่ารักพูดไม่ออก ยังไม่เห็นแม่ควานเข้ามานะคะนี่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็วิ่งไปหา ตรงนี้มันได้ที่จริงๆเลยตรงนี้นี่ชอบมากใต้ขานี่ ได้ถูหัวถูตัวนี่ ชอบจริงๆเลย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วชอบชอบ โอ้ยหาน้องแก้มบุ๋มแล้วโอ้วันนี้เล่นนะคะวันนี้ เมื่อวันนั้นมาถ่ายไม่ออกจากแม่เลย เอาหัวแล้วโอ้ยทั้งอยากเล่นทั้งคันขา นี่ พอใจแล้วออกไปแล้ววิ่งหนีอีกแล้ววิ่งไปวิ่งมาได้ออกกำลังกายเลยนะคะนี่ มันเป็นยังไง นี่หญ้ามาแล้วหญ้าสดๆหญ้าใหม่ๆมาแล้ว โอ้ยจะคันอะไรใจดู วันนี้เอาความน่ารักสดใสของน้องอลินมาฝากนะคะวิ่งทั้งวัน วิ่งไม่เหน็ดไม่เหนื่อยดู ไปหยอกน้องแก้มบุ๋มอีกแล้วดู โอ้ยถึงหัวแล้วถึงหัวอีกแล้ว ถึงหัวอีกแล้ว โอ้ยจับหัวจับหัวอีนี่ไปอีกแล้ว วิ่งกระดอกกระดอกกระดอก ก็วันนี้เอาความน่ารักสดใสของน้องอลินมาฝากนะคะ น้องได้14 วันแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ นี่หญ้าสดๆใหม่ๆมาแล้ว ก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะน้องแก้มบุ๋ม สวัสดีค่ะ โอ้ไปอีกแล้วตบท้ายจบคลิปพอดี นี่โอ้ <laughs> โอ้ดู ดึงมาเลย กลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้กิน โอ้มีการข้ามโซ่แม่ด้วยนะคะดู โซ่ตึงข้ามโซ่เฉยเลย นี่ สวัสดีค่ะ